สวัสดีค่ะ วันนี้พาพัชจะพาทัวร์บ้านโคกเมือง บ้านเกิดของดิฉันเอง ภูมิใจเสนอ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ดินแดนแห่งอารยธรรมขอมพันปี มรดกล้ำค่าของชุมชน นั่งรถอีแตน เที่ยวชมวิถีชุมชน ถ่ายรูปเช็คอิน อุโมงค์ต้นสัก พระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกดิน ศาลาลี้กุดฤาษี ตามล่าขุมทรัพย์พันปี ที่บนยอดเขาไตรบัตรรับพลังบวก พลังสุริยะ พลังจักรวาลบนยอดเขาพนมรุ้ง ปั่นจักรยาน
เที่ยววิถีชุมชน ตามรอยอารยธรรมขอมเย้
ไม่ว่าจะมาคนเดียว มาเป็นคู่ หรือมาเป็นหมู่คณะ ก็สามารถปั่นจักรยานเที่ยวรอบชุมชนได้ ปลอดภัย
ปราสาทบ้านฉันจ้า
มัคคุเทศก์ชุมชนและยุวมัคคุเทศก์คอยต้อนรับ เที่ยวได้ตลอดทั้งปีไม่ว่าจะหน้าร้อน หน้าหนาว หน้าฝน
ค่ะจุดตรงนี้นะคะ จะมีการแกะสลักเป็นลายดอกบัว8กลีบค่ะ จะเป็นการจำลองจักรวาลทั้ง8ทิศไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นจุดขอพรจากเทพเจ้าด้วยค่ะ
สามารถขอพรจากเทพเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปู่ตา และท่องเที่ยวแบบมีส่วนร่วม ทำอาหาร ทำผ้ามัดย้อมหมักโคลนบาลายพันปี ต้องสวยค่ะ
ก็ไม่คือก็ไม่รู้ค่ะทีนี้
<laughs> หนึ่งเดียวในโลกค่ะ รับรองไม่เหมือนใครแน่นอน
อ่ะเหรอเอางั้นนะ
<laughs> แบบสีตัดกันมากเลยค่ะ
ย้อมผ้ายังต้องยิ้มเลยค่ะ
<laughs>
มีความสุขมีความสุขมีความสุข
มีความสุขค่ะ ทุกคนมีความสุข แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมทางด้านอาหาร ตำอะไรคะ
ตำส้มตำค่ะ นี่กำลังเป็นพริกค่ะ
เอาแกนเขามาซูเมนเนี่ย
แลกเปลี่ยนองค์ความรู้
ไฟในหลายเพลง ดึงดังดึงดัง
ค่ะ
เนี่ยเวลาพูดต้องมี คนก็จะติดตามเพื่อไม่ให้โลกแตก
เพื่อไม่ให้โลกแตกค่ะ
เหตุการณ์จะเป็นยังไงโปรดติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตามตอนต่อไปแค่นี้ก่อน แลกเปลี่ยนภูมิปัญญาถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น แวะพักที่ชุมชนบ้านโคกเมือง มาแล้วจะรู้อยู่แล้วจะรัก รักชุมชนบ้านโคกเมือง